สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทดสอบ ลูกศรบอกสีของแม่เจนะคะ กับข่าวสามดาว วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ข่าวเวลาทุ่มครึ่ง อ๋อ นี่ค่ะ ข่าวทุ่มครึ่งเป็นข่าวสามดาว เกี่ยวกับตระกูล ยู เอส ดี นะคะ แม่เจก็เลยเปิดสองคู่เงิน ตัวหน้าเลย เพราะว่าพอเปิดหลายคู่เงินแล้วดูไม่ทัน จะเป็นข่าวสามดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบดูกันว่าลูกศรบอกสีของแม่เจ ใช้ได้ผลกับข่าวสามดาว ตอน หนึ่งทุ่มครึ่ง นี้ไหมนะคะ พอดีแม่เจอิงตามลูกศรคู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะคะ คือลูกศรตรงนี้ขึ้นกรีน ขึ้นสีเขียว แต่ลูกศรด้านของ ยู แคท ตัวนี้มันไม่ขึ้น แม่เจก็เลยอิงตามลูกศรสีเขียวด้วย ลูกศรสีเขียวตรงนี้ค่ะ มาขึ้นแท่งนี้ แต่ว่าคู่นี้เจ๋งกว่าเนาะ ค่ะ เมื่อกี้น่าตื่นเต้นมาก โอเค ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าตอนที่เราจะลงเล่น เทคนิคลูกศรนี้พร้อมกับข่าวสามดาว แปลว่าเราต้องตั้งสตินิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่ากราฟมันค่อนข้างพุ่งขึ้นพุ่งลงแรง แต่ว่าแม่เจอิงลูกศรบอกสีของแม่เจด้วยด้วยคู่เงินตัวนี้ นี่คู่เงินตัวนี้ค่ะ ก็เลยได้ผล ส่วน ยู แคท ตัวนี้ ค่าตรงนี้ไม่ขึ้นนะคะ ค่าแท่งนี้ไม่ขึ้น มาขึ้นกับค่าแท่งนี้เลย ก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้แหละ กำไรอยู่ที่เกือบ เก้าร้อย บาทลงทุนพันหนึ่งกับเฉพาะรอช่วงข่าวอย่างเดียวนะคะ โอเค จบค่ะ